ตอบแชทบ่อยแน่นาบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะ นี่ โอ้โห นี่นะ คือหลายคนเคยดูแล้วแหละคลิปตัวนี้นะ แล้วก็พี่เขาก็ ดังอยู่ใน TikTok เนาะที่ผมขึ้นให้ดูเมื่อกี้นะ ก็ดังอยู่ใน TikTok ก็เดี๋ยวพาดูอีกรอบ ว่าพี่เขามีอะไรเพิ่มนะครับ ว่าพี่เขามีอะไรเพิ่มเติมบางฝุ่นก็เหมือนเดิมนะ เบาได้เบานะ นี่ด้านท้ายก็ ยังสวยเหมือนเดิมนะ วันนี้สะอาดกว่าวันนั้นนะ ก็คือมีการ ผ่านน้ำมาแล้วนะ <laughs> การผ่านน้ำมาแล้ว ชลิน นี่ไฟหรี่เขานะ เดี๋ยววันนี้จะให้ พี่เขาเปิดไฟให้ดูด้วยนะ ประมาณนี้ ก็ตัวนี้เป็น GXZ360 นะ เป็นตัว 10 น็อตนะครับ 10 น็อต เนี่ยนะครับ ก็วันนี้ก็มาเจอตัวเป็นๆนะฮะของพี่อานนท์นะครับ พี่เขาดังใน TikTok อยู่แล้วนะครับ พี่เขาดังใน TikTok อยู่แล้วที่ผมขึ้นให้ดูนะ ตอน เปิดคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูว่า เขาอัปเดต อะไรเพิ่มนะ โอ้โห โอ้โห โอ้พ่อไง ในประมาณนี้ ก็หลังจากวันนั้นมาก็จะมี ที่ปัดน้ำฝนเขาเรียกอีดาบปะ อันนี้ก็คือสั่งทำพิเศษ ปีกผีเสื้อตัวนี้ 450 เนาะ
450
450 เป็นสั่งพิเศษ แล้วก็ไอ้ข้างบนนั้นน่ะก็มีชื่อเรียกไหมเขาเรียกว่าอะไร อย่างเงี้ย
ทับทิมคาดหัวแล้วกันผมไม่รู้เรียก
อ๋อจบนั้นโดนไปเท่าไหร่
ตีไป900อ่ะพี่
ประมาณ 900 นะครับแล้วก็
เพราะมันไม่ใช่เลท
ขากระจกวันนั้นถ่ายยังไม่มีก็จะมีขากระจกตัวนี้นะครับ ขากระจกตัวนี้มันเป็นขากระจกสำรองไว้ใส่นาซาอยู่แล้วเนาะตรงนี้ เหมาะสำหรับที่ใส่หน้าซ่าอยู่แล้วถ้าพี่มีฝั่งนี้ก็จะมีใบไม้เพิ่ม2ใบ ใบไม้อย่างใหญ่เลยใบไม้ตัวนี้บานเท่าไหร่
300ครับ
ก็ไม่แพงนะ ขากระจกชุดนี้เท่าไหร่ครับ
รวมหมดเลยใช่ไหม
ขากระจกเอาทั้งชุดเลยก็ได้ทั้งชุดที่ได้ใส่
5,400
ประมาณ 5,400 ถามก่อนประมาณ 5,400 แล้วก็วันนั้นถ่ายเจ้าของไม่อยู่ตัวเนี้ยครับอยากจะราคาตัวเนี้ย
ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้700เอ้ย700พี่
คู่ละใช่ไหมครับคู่ละ700แล้วก็
ใช่ครับ
ไอเนี่ยที่บอกว่าสั่งทำสด
สั่งน้ำสด
ตัวเนี้ยราคาจำได้ไหม
ตัวนี้สั่งทำสด1,800ครับ
โอ้เอาเรื่องอยู่
คน บ้านๆเขาทำให้
ก็สวยอยู่มันเพิ่มความต่ำให้สเกิร์ตนะจากสเกิร์ตเรา12 นิ้วใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับ
12 นิ้วแล้วมันเพิ่มลงมาอีกประมาณเกือบ3 นิ้วอ่ะ ประมาณ
มันเป็นทั้งหมดมันรวมแล้วมัน13 นิ้ว
ไอราวข้างเนี่ยครับ
เราตั้งตัวนั้น7,000นะ
คู่ละ 7,000
แต่ผมได้มือสองมา4,000ไปทำสี2,000 ก็6,000
อ๋อ ก็เอาเรื่องอยู่นะคู่ 7,000แล้วตำแหน่งกระจกถ้าใส่ขาแบบนี้มันยังอยู่เหมือนเดิมไหมเวลามองอ่ะเนี่ยไอตัวนี้สงสัยมากเลย
มันจะลอยขึ้นไปหน่อยนึง
เหรออ๋อรอย
มันลอย
มันจะสูงขึ้น
สูงไปหน่อย
อ๋อแต่มันก็บานเดิม อันนี้มองจริงไหมนี่
ไม่ครับใส่ไว้ มือสั่น
อ๋อมองไม่ได้ใช่ไหม
มองมันก็พอดูได้อยู่
โดนไปร้านของร้านไหน
สั่งมาจากอีสานภาคอีสาน
อ๋ออันนั้นคือสั่งมาวันนั้นเห็นนึกว่ามาซื้อแถวนี้ใส่
สั่งมา
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
สั่งของมารวมไว้หน้ารถแล้วยังไม่ได้ใส่
อีกทีนะทั้งชุดมันไม่รวมกระจก 2,000 เท่าไหร่นะ ทั้งชุดทั้งสองฝั่งเนี่ย
ทั้งหมดนะ 5,400
5,400 5,400เนี่ยไอ้กลมๆนั้นได้กระจกมาไหม
รวมแล้ว 5,400
อ๋อมันมาแล้วแต่กระจกซ้ายขวานี่ได้มาไหม
ใช่ ได้หมดแล้วคือหัว5,400คือครบหมดแล้ว
อ๋อครบมาแล้วแล้วก็อันเดิมก็ถอดเก็บไว้กระจกขา
ถอดเก็บไว้
ถอดเก็บไว้อ๋อ เปิดวันนั้นดูไปแล้วหลายรอบนึงแล้วเปิดไฟให้ดูหน่อยมีไฟตรงไหนแนะนำบ้าง
ได้
ภายนอกก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้เนาะ ข้างหน้า พี่นนท์
ไปก็
โอ้
ประมาณนี้
ไฟหน้านี่ยังเป็นไฟเดิมไหม
ไฟเดิมหลอดไฟเดิม
อ๋อ ก็เป็นไฟหรี่สีเขียว ก็ วันนี้โดนไปกี่หลอดนะครับหลอดนีออนเนี่ยนีออนใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่ใช่ข้างหน้าจะอยู่ตรงนี้หลอดหนึ่ง จะอยู่ตรงนี้หลอดหนึ่งครับผมแล้วก็จะอยู่ข้างหลังตรงนี้อีกหลอดหนึ่ง
หลอดยาว
ครับหลอดยาวจะเป็น2หลอด
ขอดูไฟนี้หน่อยดิเพราะว่าเห็นใน
ได้
TikTok เห็นเปิด เดี๋ยวรบกวนพี่เขาอีกนิดนึง นี่ นี่ทำเป็นสวิตช์ไหนอะสวิตช์
สวิตช์แยกครับ
ต่างหากเลยไม่ได้เกี่ยวกับไฟตัดหมอกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ สวยดี
มันจะแจ่มไม่เท่ากันนะ
เห็นแล้ววันนั้นว่าจะทักอยู่
หลอดมันไม่เหมือนกัน
แล้วก็ด้านข้างเป็นไฟอะไรครับนีออนปะ
ไฟออนเหมือนกัน
วันนั้นก็มาส่องดูแล้วนะวันนั้น นี่ ไหนไฟราวไหนที่ว่าใครเขาอยากได้
นี่ตัวใหม่
อ๋อทำไมอ่ะ ทำไมมันได้ราคาพิเศษหรืออะไร
ไม่คือถ้าคนขับ36เขาจะรู้กันเวลา ทำดีเลย์เร็วอ่ะ อันเนี้ยมันจะติดเหมือนไฟธรรมดาเราเลยเรามันไม่วิ่ง
อ๋อเป็นกระพริบกระพริบไปเลย
แต่ ถ้ามันวิ่งอ่ะ มันจะแบบมองไม่ชัดอ่ะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้
อ๋อ ลองดูข้างเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูตัวนี้เป็น ไฟหรี่ราวข้างนะครับที่ใส่ที่เขาใส่มาข้างละ3 อัน เดี๋ยวเรามาดูเปิดให้ดู โอ้ย มองรู้เรื่องไหมเนี่ย กล้องมันไอ้นี่ หามุมไม่ได้เลย โอ้กล้องมันไม่ได้ครับกล้องมันไม่ได้ โอเคพี่นนท์โอเค
ครับ
ถ้ามัน ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่
มันจะกระพริบมันจะไม่วิ่งครับมันจะเห็นชัด
ตัวนี้โดนมาชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย เป็นตัวไหมเป็นคู่
มันเป็นตัวขายเป็นตัวละ
ตัวละเท่าไหร่
40 กว่าบาท
ตัวละ40 กว่าบาท
โคตรคุ้ม
นึกว่าแพง ชอบตรงที่มันส่องข้างล่าง โอเคครับ โอ้ไฟอย่างแจ่มเลย ตัวนี้แล้วก็จะมีพี่เขาก็จะมีไฟหลังคานะครับที่ใส่ๆกันเนาะไฟนีออนหลังคา ครอบอ๋อลืมถามครอบตัวนี้ฮะวันนั้นมาไม่อยู่ตัวนี้ราคา
1,500ครับ
คู่ละใช่ไหมครับ
ครับคู่ละ1,500
แล้ววันนั้นผมไปถามที่ไอประจวบคีรีขันธ์เขาบอกคู่ละ1,500เหมือนกันตอนนี้
อันนี้ผมโดนมา1,700
อ๋อก็ประมาณนี้
ใช่
ไม่ต่างกัน1,500 1,700ข้างในขึ้นฝั่งไหนให้ขึ้นฝั่งไหนครับฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็ได้เลยพี่ ขึ้นยากนะฝั่งเนี้ยเพราะมันตีเป็นเบาะนอนเต็มหมดแล้ว
โอ้ ตีไป ที่นอน ได้อยู่
ได้ไหม
ได้ โอ้โห โอ้ไฟหลังคา ก็ได้นะที่นอนครับ นอนคนเดียว แอบมีอะไรอยู่ตรงนี้อีก
ลกหน่อยอันท่อแอร์ยังไม่ได้ทำ
ทำให้มันเป็นอะไรท่อเอตัวเนี้ย
นี่ผมจะมีแอร์เคลื่อนที่อยู่
อ๋อใช้ได้
ใช้ได้ครับ
ตอนนี้ก็ใช้ได้เหรอ
อันนี้ผมเวลาเข้าแผงอ่ะเราลากสายไฟไปต่อไฟในแผงเอา
อ๋อ
แล้วก็ต่อท่ออากาศออกกระจก
ใช้ปลั๊กไฟเหมือนเครื่องเจนไหม
ใช่ครับไฟบ้าน
แล้วทำไม ถ้าลากเข้าเครื่องเจนก็เปลืองน้ำมันเครื่องเจนเอง
เราเวลาเข้าแผงเราไม่ติดเครื่องเจนอยู่แล้ว
อ๋อ
มันจะมีไฟอยู่ตามลงใช้
ช่วงที่โหลดสินค้าตามโกดังอะไรเขาเรียกแผงเนาะถ้าสับของ
ใช่ใช่
อ๋อก็ปั่นนอนเลยมันก็ใช้ไฟเขาสายก็ต้องยาวไปถึง
ก็ผมมีอยู่30 กว่าเมตร
โอ้
สายไฟผม ไว้ต่อแอร์โดยเฉพาะเนี่ย
โห เคยเห็นของบริษัทหนึ่งที่วิ่งด้วยกันเขาติดเป็น
โอ้อันนั้น
แอร์บ้านเลยที่เขาติดกันนะ
ใช่อันนั้นทำไม่ไหวมันไม่ใช่รถเราเราต้องเจาะ
แต่เขาน่าจะเป็นไฟแบตมั้ง
อ๋อ
เขาน่าจะเล่นไฟแบต
มีผมเคยเห็นอยู่ครับ
เคยเห็นวิ่งงานตู้ด้วยกันเลยเห็นอยู่
ใช่ แต่ของผมบางทีนอนหลายวันเนี้ยไฟแบตมันก็เอาไม่พอหรอก
แต่รู้สึกเท่าแก่เขาติดให้มั้งที่เห็นอะ
อันนี้เราซื้อใส่เองนะครับ
แล้วแต่ล่ะครับคันนี้ได้ยินเสียงอยู่ขอจักนิดนึงไม่ต้องถือกระสามชาก็ได้ อ๋อ กี่ปากนะ
สองปาก
ซ่อนไว้ตรงไหนเนี่ย
เอาไว้กลางคัสซีเลย ผมไม่เคยโดนเลยนะใส่
<laughs> ไม่ น่าถามเลย <laughs> ลืมไปถามเลยโอ้จอตัวนี้จอ
ไม่เป็นไร จอเปลี่ยนเองครับ เปลี่ยนมาใหม่
เป็นใช้ไฟกี่โวลต์นะ
12ครับ12
เอาแล้วรถคันนี้มันไฟ24อ๋อเราแปลง
ใช่เราลาก12ขึ้นมาเส้นหนึ่ง
อ๋อโอเค โอ้แล้วไอ้ลำโพงมาล่ะเสียงก็ใช้ลำโพงเดิม
ใช้ลำโพงเดิมแล้วก็ซื้อตัวนี้มาใส่เพิ่มครับแล้วก็จะมี
ตัวนี้มันจะเป็นเสียงแหลม
ใช่เสียงแหลมแล้วก็มี sub box อยู่ใต้นี้ตัวหนึ่ง
sub bass
ใช่
เสียงทุ้มอะเนาะ
ใช่ดูไหม ให้ดู
โอ้ลื้อรถเขาเลยท่านี้
ไม่เป็นไร
ลอง นี่ถ้าจะเปิดเสียงไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไม่ต้องเสียงหรอกงั้น
อ่ะ
ก็ได้อยู่
ลกหน่อยนะ อันนี้ก็อะไรแต่งอะไร นี่แหละยังไม่ได้ให้เขา สั่งมาด้วยกัน
อันนี้ แบตหมด <laughs> ตัวนี้แบตหมด โอเคครับพี่โอเคขอบคุณครับข้างบนโอ้โหอันนี้ก็คือไฟนีออนที่เราใช้กันไอ้สีเขียวเหมือนกันปะ
ใช่
ไอ้ตัวเนี้ยอ๋อแต่มันเป็นสีขาวผมไม่เคยสังเกตเลยนะว่ามันมีไฟนีออนสีขาวเห็นมีแต่เขียวฟ้าเหลืองตามร้านอ่ะเอาสีขาวมี
ใช่ครับ ต่อใส่เนี่ย เราเอาตัวนี้ออกเลย
ผมคิดอยู่ตัวเนี้ยเพราะว่าของ isuzu ไฟมันไม่ค่อยโอเคอ่ะ
ใช่มันไม่แจ่ม
สู้ยิน นะแต่คิดว่าอันสั้นจะเอาอันสั้นอยู่โอเคครับขอบคุณครับเอาลง โอ้เป็นเบาะนอนเบาะนอนตัวนี้ทำเองหรือว่าร้าน
ตีกันเองครับผม
อ๋อ
ตีกันเอง ขึ้นโครงกันเองแล้วก็แต่ว่าตัวนี้ไปให้เขาเย็บให้ วัดแบบไปเย็บให้
อ๋อ เป็นเหมือนร้านเบาะอย่างเงี้ยเหรอร้านเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ย
ใช่ครับมันก็จะเป็นรอยหน่อย
แต่ได้ใช้มานานแล้วมั้งสภาพ
นานแล้วก็ มันกุญแจมันทิ่ม
แต่เห็นของพี่เปิ้ลเขาจะเว้นวางขาตรงนี้
ใช่แต่ผมเอาเต็มเลยผม
ก็คงไม่มีใครขึ้นนะมันรถพวกนี้ห้ามโดยสารอยู่แล้วนะ
ใช่
โอเคข้างบนแค่นี้แหละมีอะไรอีกไหมมีอะไรซ่อนไหมไม่มีเนาะ
ก็ไม่มี
คันเร่งไฟฟ้าไม่มี
ถอดแล้วไม่มี ถอดออกหมดแล้ว
โอเค แล้วก็มีตัว ตัวนี้ เขาเรียกเป็นตัวกันรองเท้าตกนะครับเวลาเนี้ยเขาจะวางรองเท้าให้ทำให้ดู นี่อย่างนี้เลยเอารองเท้าแบบผู้มีเกียรติวางให้ดูนี่มันก็จะ ประมาณนี้เลย วางรองเท้าให้ดู ตรงนี้
การรองเท้าด้วย
เยี่ยม ก็เดี๋ยวผมลงไอเอาไอ้นั่นลงไว้ให้แล้วไอ ต้นคลิปอะผมจะเอา วิดีโอที่ TikTok ของช่องพี่นนท์
ได้
ลงไว้เผื่อให้ใครเข้าไปติดตาม
ได้ครับผม
แล้วก็ฝากอีกทีนึงช่อง TikTok อ่ะพูดเองเลยว่ามันช่องอะไร
ช่อง
ถ้าคนชอบคันนี้ หรือจะไปดูพี่นนท์
อ่า
ตามใครที่ยังไม่รู้จักอะนะ
ช่อง TikTok ผมก็อนนท์ทองสุขครับภาษาอังกฤษ
เข้าไปที่
ANON
อานนท์ทองสุข
ใช่ครับ ก็พิมพ์ไปวัยรุ่นพิจิตรก็ขึ้นครับผมแฮชแท็กวัยรุ่นพิจิตรเยอะอยู่ครับ
แล้วว่าจะทำ YouTube นี่เริ่มยัง
ยังสมัครช่องแล้วว่าจะทำมั่งครับ
ใช่ไหมอ๋อ โอเคถ้ามีชื่อช่องเดี๋ยวค่อยเอามาบอกอีกทีหนึ่ง
ได้ครับผม
โอเค สำหรับวันนี้แค่นี้เลยพี่โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ จะย้ายไหมย้ายที่จอดไหม
เอาไว้ตรงนี้เหรอย้ายไหมอะ
อ๋อโอเค ไม่เป็นไรแล้วแต่ <laughs> ย้ายก็ไม่เป็นไร
ดูอีกไหมไฟหลังก็มีนะ
ต
ไฟนีออนสองพื้น
รงหางใช่ไหม
ใช่
ไฟท้าย ด้านท้ายมันเป็นสีเหลืองใช่ไหม
ใช่ สีเหลือง
โอ้ยไม่เห็น
ทางนี้เห็นตรงนี้ นี่ทางนี้เห็นอยู่ครับข่าวซอกเนี่ย
อ๋อสีเหลือง
ครับ
สีเหลืองเหมือนไฟทาง
ใช่ เอาไว้ช่วยเวลาวิ่งกลางคืนดึก
แต่ว่าไฟอันเนี้ยถือว่าได้มา ผมก็เพิ่งรู้ว่ามัน40 บาท
ๆ
แต่เห็นเขาใส่กันเริ่มใส่กันเยอะแล้ว
ใช่ครับมันสว่างดี
วันนี้รถสะอาดดีวันนี้
มันไม่ได้ลุยฝนนี่ยังไม่ได้เช็ดเลยคุณ
โอเค โอเคครับ